สวัสดีครับพี่น้อง เหมือนนอนนาเลยครับมื้อนี้ เช้านี้บรรยากาศยามมื้อเช้านอนนา ดำนา กินกาแฟ แล้วกินกาแฟแล้วก็สิลงงานต่อไป ไถนา เมื่อคืนฝนตกดินพอแยะๆๆ นี่ ได้นึ่งข้าวให้ลูก นึ่งข้าวมาแต่ในบ้าน คันนั้นที่จริงมันนึ่งอยู่นี่ก็กันได้การเด้เนาะ โอ้ มานอนนาสองคนกับแม่บ้าน บรรยากาศนอนนาพี่น้อง บ่ได้กินซะเนาะ <laughs> เอ้า บรรยากาศเก่าๆ พี่น้องนอนนา หายากให้คู่มื้อนอนนา <coughs> ลูกเฮ็ดแนวกินว่ามันที่จริงเอา เฮ็ดแนวกินอยู่พี้ เฮ็ดได้การอยู่นี่ เสียงไก่ ไก่ป่ากลายเป็นไก่บ้านแล้วล่ะคู่มื้อนี้ ฮ้อง นะพี่น้อง กินกาแฟนำกันครับ ก่อนจะลงงาน ไถนาต่อ แจ้งกันเด้ ขึ้นแม่บ้านไปก้านเขียดได้หลายเติบเด้ ผมบ่เห็นหุง มันไปเองเพิ่น พี่น้อง หลายเติบอยู่ แล้วไปก้านเขียดพุ้น นี่ นี่ไปหาเขียด เห็นบ่ ได้กินอยู่ พอได้กินอยู่พี่น้อง ต้มซั่วแล้ววะ ผมบ่กินนำดอกละวะ <laughs> อ้ายพูดมาดำนาซอยกิน ต้มซั่ว ใส่บักแพ้ว ใส่ผักอีตู่แซ่บ เพิ่นว่า ว่านได้ผึ้ง ได้มีม นี่ก็ได้มีมนอนเว็นบ่
อ๋อ
โอ้ ต่อนอนเว็น <laughs> เพิ่นพากันแกงกันมาสู่ โอ้ เห็นเพิ่นกินแซ่บขนาด ผมซดน้ำลองๆ เบิ่ง ซดแต่น้ำซื่อดอก บ่กินตอน <laughs> เสียงกบเสียงเขียดพี่น้อง แกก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  อากาศยามเช้าเนี่ยนี่ โอ้ บ่ได้นอนนาโดนเติบแล้ว หาโอกาสนอนนาไต่กบไต่เขียดจักมื้อ คือว่าอยู่นี่ จะเห็นหุงบ่เห็นหุงเด้นี่ คายก็ดี <laughs> ใช้ระบบงมเช้าเอา ขากล้องตั้งไว้ ของมากินกาแฟ แต่มันหัวหายเด้อนี่ล่ะ มาพี่น้อง อีสานบ้านเฮา นครพนม ติดมุกดาหาร อำเภอหว้านใหญ่ ติดอำเภอธาตุ <laughs> ใกล้ๆ แก่งกระเบาพี่น้อง บ่มีน้ำโขงดอก <laughs> น้ำโขงเหลืออีก 2 กิโลบ่จากนี่ไป 2-3 โล ไปก่อนพี่น้อง ดำนาต่อ <laughs> ไปไถนา <laughs> สู้งานต่อไป